เข้าใจแล้ว
ทำไมภูมือสั่นๆจังเลย
คิดคิดไงคิดว่าต้องแบบอวยพรว่าอะไรบ้าง
ก็แค่รูปหัว member
อืม อะ
ก็แค่รูปหัว member
มัน
เดี๋ยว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 
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เสียงติดเลย
มาครับมาครับมาโอ้ผมนี่ผมนี่โอ้โหมีคำพูดกับคุณเยอะมากเลย เดี๋ยวเอาไว้ backstage แล้วกัน
อ่า ก็ถึงเวลาแล้ว อีกสามคนอีกสามคน ฮึบฮับฮึบฮับ
เฮ้ยฟัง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 ก่อนฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
อ้าว
ตลกอ่ะ
แว่นแว่นสวยดี
ว่าสวัสดีว่าสวัสดี
อืม กล้ามสวยนะหนุ่ม
So far แล้วกันที่มันเป็นมามี
ที่ยังมาถึงตอน อี พี นี้
ครับมีพี่ไทยพี่เน็กแล้วก็จังนะครับ
เอาแล้วไงสามคนนี้ใครที่เป็น roommate ที่ดีที่สุดของเราครับ น้องเอ
เออ
อยู่ใกล้ซะด้วย คนนี้อยู่ใกล้ซะด้วย
เอาเป็นว่า ทุกคนทุกคนดีหมดครับ
อ่า
โอ้โหแหม ที่ดีที่สุดที่ดีที่สุดที่ดีที่สุด
แม่เราก็ลุ้น เราก็ลุ้นคำตอบเอออันนี้
ที่สุด